น้ำผมไหลลาเกี่ยวปั้นไปลัดกะยังฟังอุปมาคือรังกะดังลาวาดีน้อง ใจของนางที่ปองมันใส่สัมพันธ์กับคุณพี่ถึงสิมีสิ่งกันตันนาสิคอยเปลี่ยน โอ้ยตาบได้ป่าบ่สิ้นดินบ่เปื่อยเป็นผงดงบ่ไก่เป็นบาให้นาบ่เป็นเกียง โกกสะเบงบ่เป็นเผาเล้ากับไทยยังเที่ยวทองแม่น้ำของสิวกันตันนาสิคอยลอย อ้อยยังหวานอยู่จังอ้อยนางบ่ปล่อยพี่ใส่หนีลาวารีบ่ยอมหยุดขันหมดมวยจนตัวมวย ควายบ่มีเขาขึ้นพ่อซ้ำเขากะบ่เว้ากับคนอื่นยากปันใดกะสิบืนปืนกระสุนลูกโม่บ่หมดเจียงสิเสียงตาย โอ้ยต้อยพ่อแม่หายปล่อยเสียงสิทนโหดลาวารีสิบ่ยอมใจคดสิซื้อตรงประสงค์อาย